เปิดลิสต์ดารานักแสดงละครพรหมลิขิตเกิดเดือนธันวาคม จะมีใครบ้างมาดูกันเลยครับ เปิดด้วยคนแรกกันเลยนะครับ ปีเตอร์แพนทัศพลนะครับ เกิดวันที่ 7 ธันวาคม 2541 ซึ่งรับบทหมื่นจันทร์ภูเบศรคนต่อมานะครับจ๊ะจ่าแดนดาว เกิดวันที่ 12 ธันวาคม 2539 รับบทอึ่ง คนต่อมานะครับ ไผ่วิสรุตเกิดวันที่ 21 ธันวาคม 2534 รับบทขาม ขามผัวอีอึ่ง คนต่อมาเลยนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เบลล่าราณี เกิดวันที่ 24 ธันวาคม 2532 รับบทกาลเกต เกศสุรางค์และพุตตานครับ คนต่อมานะครับ นุ่นละมิดา เกิดวันที่ 25 ธันวาคม 2525 ครับ รับบทแย้ม อีกหนึ่งหนุ่มหล่อมาดเท่สุขุมหล่ออันดับหนึ่งที่สุดในโลก โป๊ปธนวรรธน์เกิดวันที่ 27 ธันวาคม 2525 รับบทพญาวิสุทธสาคร พ่อฤทธิ์พ่อเรือง เอาเป็นว่าเราขอ Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะครับ กับนักแสดงละครพรหมลิขิตที่เกิดในเดือนธันวาคมด้วยนะครับ